เครื่องยนต์ควายทอง K002 ครับ ยามาฮ่า MT 110 กับ GX 390 ครับ
โอ้โห ถูกต้อง เสียงใดคือเสียงของ แม่ขาว
กอไก่ค่ะ
แม่ขาวถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
การครับเรามีวัตถุดิบสมุนไพรปริศนาใช่ปูเลยไหมลูก
ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นข่า อันนี้น่าจะเป็นขิงจ้ะอันนี้เหรอจ๊ะ
อันนี้คือ
ปูเลย
กี่เปอร์เซ็นต์ลูกมั่นใจ
มั่นใจ 99
99% ตอนนี้น้องคิตตี้มองไม่เห็นนะครับแล้วก็เรามีรูบิกอยู่ข้างหน้าหนึ่งลูก
เฮ้ย
6 วิ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอมารินเอบำรุง ชื่อเล่นชื่อคิตตี้ อายุ5 ขวบ 11 เดือน อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุวรรณภูมิ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ
คิตตี้ขออนุญาตนะลูก
แดดมันแยงตาเหรอครับ
แสงสตูมันแรงไปหน่อยลูก
น่ารัก
ตอนนี้น้องคิตตี้มองไม่เห็นนะครับ แล้วก็เรามีรูบิกอยู่ข้างหน้าหนึ่งลูก สิ่งที่ท้าทายน้องคิตตี้คือให้หนูแก้รูบิกนี้ให้ ครบทั้ง6ด้าน
โอ้โห
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ทายกัน น้องจะทำตรงนี้ได้ภายในเวลา กี่นาทีกี่วินาทีครับ
3 นาที
พี่โก้ว่า3 นาที
เพราะว่าน้องบอกว่าแก้ปกติก็ประมาณ30 วิอันนี้ปิดตา
ปกติเขาได้ประมาณ30ครูคูณไป3เลยให้เป็นนาทีครึ่ง
ครูว่านาทีครึ่ง พี่หอยครับ
ผมขอเป็น45
พี่ว่าเท่าไหร่นะ
45 วินาที
35นี่คือ
45นี่คือ45 วิ90 วิและ180 วิ
ค่ะ
ทีมงานครับพี่ซุปขอเวลาขึ้นครับ คิตตี้ตอนนี้รูบิกอยู่ข้างหน้าหนูนะลูก เตรียมตัวนะ พร้อม เริ่มครับ
เฮ้ย
ฮะ
6 วิ
เฮ้ย
ครับ
ผมขออีกทีได้ไหม
ทีมงานอีก2ลูกที่เหลือให้กรรมการเลือกครับ
เป็นไปได้เป็นไม่ได้อะผมว่าต้องมีเตรียมอะ
อีก2ลูกให้กรรมการเลือก
6 วิ
หนูขอเลือกหนูขอเลือกหนูขอเลือก
6 วิ
เอาอันนี้เอานี้ครับ
ครู
ลูกนี้นะพี่โก้เลือกลูกนี้นะ
ครับ
ผมว่า45นี่ยังนี่คิดแบบตลก
พี่โก้ อยากให้หนูแก้ลูกนี้ลูกพร้อมนะลูก กรรมการผมให้พูดใหม่ กี่วิ
15
15 พี่ถอยมาเยอะเลยนะ
อืม
แต่ผมบอกกรรมการก่อนนะลูกแรกเนี่ยทีมงานก็ตกใจนะ
เออ
เพราะว่าเร็วเร็วเกินที่เราคิดเหมือนกันพี่หอย15ครูเท่าไหร่ครับ
20ค่ะ
หนูคิดว่า
พี่โก
20เหมือนกัน
20เหมือนกัน15 20 20กรรมการคิดว่าหนูจะใช้เวลาแก้15วิ20วินะลูกนะลองดูนะลูก
เฮ้ย
หนูมือจับรูบิกไว้ก่อนลูกเตรียมตัวนะคะ
แล้วเขารู้เลยว่าเสร็จยังไม่เปิดด้วย
เตรียมตัว จับเวลาครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันเสร็จตั้งแต่6 วิแล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
จริงๆพี่ซุปเห็นว่าเสร็จ6วิ
ใช่ครับ
เสร็จแต่ 6
แต่ทีมงานช้าคือผมต้องอธิบายอย่างนี้ว่า
กดไม่ทันอ่ะ
นี่คือ
เฮ้ย
ลูกเล่นของรูบิกครับ ถ้าหากว่ารูบิกเขาเข้าสูตรอยู่เนี่ยคนทั่วไปมองอาจจะเห็นว่านี่มันคือความยากถ้าเราเริ่มแก้เนี่ยผมเชื่อว่า เราจะแก้เป็นวันเป็นเดือนหรือบางคนทั้งชีวิตก็ไม่สามารถคลี่คลายได้แต่กับน้องคิตตี้ซึ่งเขารู้สูตรอยู่เนี่ยเขาสามารถทำได้แบบนี้ครับแม้กระทั่งปิดตาและถ้าสมมติว่าเราท้าหนูลูกให้หนูแบบว่าปิดตาแล้วเอารูบิกมาวาง 3-4 ลูกให้หนูทำต่อเนื่องเลยอะหนูว่าหนูไหวไหมลูก
ได้ค่ะแต่ต้องตามสูตรของมัน
ได้ลูกหนูอยากได้เต็มที่3หรือ4ลูกลูก
ก็ต้อง สี่ลูกค่ะ
ทีมงานครับรบกวน4ลูกครับ ช่วยไปทำให้เป็นรูบิกยากๆ4ลูกครับ
ไปหามาจากไหนเนี่ยเด็กคนนี้
นี่คือโจทย์สุดท้ายครับ นี่คือโจทย์สุดท้าย
ฮะ
4ลูก ท่านผู้การครับผมต้องย้ำว่านี่คือ รูบิก trick shot
อืม
คำว่า trick shot คือว่า เด็กคนนี้เขามีสูตรในการแก้รูบิกเหล่านี้ครับ
โอ้ได้จำได้ยังไงวะ
ซึ่ง คือถ้าเป็นผมดูอะ ถ้าเป็นผมดูนะถ้าผมเริ่มจับปุ๊บนะผมก็จะเข้าสูตรของผมอะซึ่ง เร็วสุดผมก็นาทีครึ่งช้าสุดก็10 กว่านาที
อืม
เวลาที่ท้าหนูคือ30 วินาทีนะลูก ทีมงานครับพี่ซุปขอเวลาขึ้นจอครับ
อันเราจะไม่ต่ำกว่า10 วิ
เนอะ อันนึงต่ำต้องต่ำกว่า 8ด้วย
คิตตี้ลูกรวบรวมสมาธิครับพวกเราครับกำลังใจกับน้องคิตตี้ครับ
สู้ๆค่ะ
เด็ก5 ขวบกับการแก้รูบิกแบบปิดตาครับ รูบิก trick shot
โคตรเจ๋งอ่ะ
ปิดตาครับ เตรียมตัว เริ่มครับ
โอ้โห โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วลูก
เฮ้ย
เย้ เออ
แล้วเขารู้ได้ไงว่าใช่แล้วอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยเร็ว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  โอ้
เฮ้ย
โอ้ my god
ลูกละ7 วิ
4 ลูก 6 ด้านเวลา 28 วินาทีครับ
โอ้สุดยอด
เก่งมากลูก
ค่ะ
พวกเราครับน้องคิตตี้5 ขวบครับ ทีมงานเชิญครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้อง ปกป้องเด็กชายอัครพลปทุมเศรษฐ์เรียนอยู่โรงเรียนเทศบาลดงยามาโรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดอายุ 12 ปีค่ะมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
พี่ทีมงานครับขอภาพปิดตาครับ โอปอปิดตาเองเลยครับ ไม่เห็นแล้วนะลูก
บ่เห็นหยังเลยค่ะตอนนี้มืดไปเบิดเลยค่ะ
ใครสวยสุดลูกตอนนี้
หนูค่ะ
มีครูกับมีหนูใครสวยกว่าลูก
กะสิหนูค่ะ
ตาทิพย์
ชอบ
พร้อมนะลูกพร้อมนะ
ชอบ
พร้อมค่ะ
โจทย์นี้ เราให้หนูฟังเสียงลูกแล้วหนูต้องทายให้ได้ว่าเสียงที่ได้ยินต่อไปนี้เสียงใดคือเสียงของ แม่ขาว
ค่ะ
ให้ฟังเสียงวัวครับทีมงานครับ
ง่ายง่าย
ขอภารกิจที่2ครับ ทางคณะกรรมการครับที่เราเห็นเนี่ยมีวัวอยู่3ตัวแล้วให้หนูทายว่าเสียงใดคือเสียงของแม่ขาวไปฟังวัวตัวแรกก่อนครับ นี่วัวตัวแรกนะลูก
ค่ะ
เป็นแม่ขาวกี่เปอร์เซ็นต์ครับคิดว่า
50หนูให้25ค่ะ
50ให้25ก็คือ100ให้50 จะพูดให้ยากทำไมลูก
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เป็นภาษาพ่อค้าแม่ค้าไงใช่ไหมก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนะลูกเป็นแม่ขาวครึ่งหนึ่งเบอร์2นะลูกทีมงานครับขอตัวที่2ครับ
ค่ะ
เป็นแม่ขาวกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
อันนี้หนูให้50-50ค่ะ
ก็ครึ่งครึ่งเหมือนกัน
แม่นค่ะ
ครึ่งครึ่งเหมือนกัน ทีมงานครับขอวัวตัวที่3ครับ นี่คือตัวที่3ครับ
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หนูให้10ค่ะ
ให้10 10 เต็มเท่าไหร่ลูก
ค่ะ 10เต็มร้อยค่ะ
10เต็ม100แสดงว่า1กับ2มีลุ้น
ค่ะ
3นี่ไม่มีลุ้น
บ่มีค่ะ
คิดว่ามั่นใจตอบได้เลยหรืออยากฟังอีก
มั่นใจตอบได้เลยค่ะ
อะไรตัดทิ้งก่อนเลยลูกเบอร์ไหน
ตัดเบอร์3ออกค่ะ
เบอร์3ตัดทิ้งเลย
ค่ะ
เหลือ1กับ2นะลูก
ค่ะ
หนูมั่นใจว่าเบอร์อะไรลูก
เบอร์1ค่ะ
เบอร์1หนูอยู่กับแม่ขาวมากี่ปีแล้วลูก
ตั้ง อยู่มาปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วเนาะเขาร้องบ่อยไหมลูก
ก็ถ้าลูกเขาบ่เสียไปไสเขาก็บ่ฮ้องค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
99ค่ะ
99% ถามเล่นๆลูกถามเล่นๆนะถ้าเปิดมาแล้วแบบไม่ใช่เบอร์1นี่
เยียบ
เขินไหม หรือมั่นใจมากไม่มีทางผิด
รู้เนาะ <laughs> ทีมงานไหนยากขวดว่าค่ะ
โจทย์ยากไปอะลูก
เออลองฟังใหม่ไหม
ลองฟังอีกทีไหม
ลองฟังอีกทีนะ
ฟังอีกทีนะคราวนี้ไม่บอกเบอร์เลยไม่บอกเบอร์ไม่ลืมเบอร์ลืมเบอร์เลยนะทีมงานไม่บอกเบอร์เลยครับเอาสุ่มมาผมเอากอไก่ก่อนขอกอไก่ครับ นี่กอไก่นะลูก ต่อครับขอไข่ครับ ขอควายครับ กอไก่ขอไข่หรือขอควายลูก โอปอลูกโจทย์เนี้ยมันยากอ่ะใช้โอกาส2ครั้งนะ
ค่ะ
ถ้าตอบผิดครั้งหนึ่งจะเหลือโอกาสอีก1ครั้งนะลูกเปิดตาลูกหนูคิดว่าคือข้อ
คอควายค่ะ
คำตอบข้อคอควายคือ ไม่ถูกลูก
มันยากอ่ะ
มันยากมันยากแต่ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวจะตัดเสียงตัวคอควายออกไปจะเหลือแค่2เสียงหนูเอา2เสียงลูกปิดตาก่อนลูก ทีมงานครับขอเหลือ2เสียงครับ ขอเสียงกอไก่ครับ นี่กอไก่นะครับ
ค่ะ
กอไก่นี่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
50-50 ค่ะ
50-50นะลูกเสียงขอไข่ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ลูก
50-50อยู่ค่ะ
ถ้าต้องเลือกลูก อันนี้เสียงคอควายลูก
อันนี้แพะลงคอกบ่ค่ะ
ถ้าเลือกลูกกอไก่หรือขอไข่
กอไก่ค่ะ
ทำไมถึงเขาเป็นกอไก่ลูก
เสียงว่าหัน มันบ่เขากับโตเขาจังไดบ่รู้ค่ะมันคือกันไหมค่ะ
คือเสียงเวลาที่แม่ขาวทำแบบนี้คือเขากำลังอยู่ในอารมณ์อะไรลูก
เขาหาลูกเขาบ่พอกำลังอารมณ์ร้อนค่ะ
อารมณ์ร้อนหน่อยใช่ไหมลูกหนูยืนยันว่าเป็นคำตอบข้อ
กอไก่ค่ะ
กอไก่นะครับเราสลับตัวเลือกแล้วและกอไก่ที่หนูเลือกคือ ตัวนี้ครับ แม่ขาวถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศกรมั่นเสมอชื่อเล่นชื่อไอครับอายุ13ปีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพงศพักมั่นเสมอชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับอายุ13ปีครับ
อันนี้คนไหนไอ
ผมครับ
คนไหนเอิร์ธ
ผมครับ
ปิดตานี่เพื่อความชัวร์ครับท่านกรรมการครับเดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ กรรมการกับท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่คือเครื่องยนต์รุ่นอะไรเอิร์ธกับไอซ์ลูกปรึกษากันได้นะถ้าไม่มั่นใจหารือกันก่อนนะ
จ้ะ
ทีมงานครับโจทย์ข้อแรกครับ หารือกันได้ลูก
ควายทองไอ้ตอบเลยเครื่องยนต์ควายทอง K002 ครับ
นี่
มั่นใจหรือเปล่า
ไอต้องเข้าใจก่อนนะลูกถ้าเกิดสมมุติว่าเราตอบผิดเนี่ยกลับบ้านเลยนะลูก กลับบ้านเลยนะ
ชัวร์นะ
เพราะผิดข้อเดียวไม่ได้เลยนะลูก ปรึกษากันหน่อยไหมเอิร์ธมั่นใจที่ไอตอบป่ะลูก
มั่นใจครับ
มั่นใจนะ ตอบพร้อมกันอีกทีลูกนี่คือ เครื่องยนต์ของ
ควายทอง K002 ครับ
ข้อนี้
ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ครับ
ข้อแรกก็
ถูกต้อง
ครับเยี่ยม
ครับ
ข้อต่อไปจะยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ครับ
เพิ่มความยากนะลูก ทีมงานครับขอโจทย์ข้อ2ยากขึ้น2เท่า เอิร์ธไอซ์ครับนี่คือ เครื่องยนต์รุ่นอะไรครับคุยกันได้ลูก
อะไรวะตอบเลยยามาฮ่า MT 110
ดังหน่อยลูกดังหน่อย
GX 390
ครับ เอิร์ธกับไอซ์ ได้ยินอะไรลูก
เครื่องยนต์ Yamaha MT 110 กับ GX 390 ครับผม
โอ้โห ใช่เหรอ มันเป็นสองเครื่องเหรอลูก
ครับ
อะไรทำให้มั่นใจเป็นสองเครื่อง
มันมีสองเสียงครับ
เสียง GX 390 เป็นไงครับ
เสียงมันจะนุ่มๆครับ
ลองฟังหน่อยมันจะเป็นประมาณไหนลูก GX 390
มีปัญหาเรื่องเสียงนะ
เอิร์ธสะกิด
เชื่อครับ
ไอ้ GX 390 เป็นไงลูก
สะกิดไอ้แล้ว
เดี๋ยวมันจะปับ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 
ปับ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 นะอ่ะแล้วอีกเครื่องหนึ่งคืออะไรนะเอิร์ธ
Yamaha MT 110ครับ
MT 110เสียงเป็นไงครับเอิร์ธ
เสียงมันจะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดครับ
ในทำคู่กันทำคู่กัน1 2 3
ปื๊ดปื๊ด
ไม่ได้ยินนะลูกไม่ได้ยิน1 2 3
ปั๊บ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 
ใช่เหรอขอฟังอีกทีครับปื๊ดปื๊ดกับปั๊บปั๊บจริงป่ะครับทีมงานพี่สุขอฟังอีกรอบใช่ปื๊ดปื๊ดกับปั๊บปั๊บหรือเปล่า
เรื่องเสียง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
สรุปยืนยันคำตอบว่าคือ
GX 390 กับ MT 110 ครับ
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
โอ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดี
โอมาชอบเพอคุยหมงแควกวยกูแก่อ๋อเย่จะไม่กาจีจะโอไงลู่มาละในยี่เย่จะเร่รายการซูเปอร์เทนเกได้เย่กะลอซาปี้เหรอ
ได้ยินแต่รายการซูเปอร์เทน
กรรมการครับเรามี วัตถุดิบสมุนไพรปริศนา อยู่3หมายเลขกรรมการเอางี้ก่อนกรรมการรู้ไหม
ไม่รู้
อะไรกูปูเลยไม่รู้นะอ่ะจะให้น้องคลำจากเลขอะไรก่อนครับ
เลขนี้ค่ะ
ครูเงาะเลขนี้นะเลขนี้
แต่อันนี้มันเหมือนมันเหมือนของที่เรา
นี่นะนี่คือสิ่งนี้นะ ขอมือเลยลูก จับสัมผัสอย่างเดียวนะลูกใช่ปูเลยไหมลูก
ไม่ใช่
นี่คืออะไรลูก
อันนี้น่าจะเป็นข่าจ้ะ
หนูคิดว่าข่านะ ข่าใช่ไหมครับกรรมการครับ
ใช่
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องลูกถูกต้อง
อันนี้มันเห็นแค่นี้
เลขอะไรต่อครับกรรมการครับ เลขนี้นะครับ คือสิ่งนี้นะครับ ขอมือด้วยลูก ปูเลยไหมลูก
ยังจ้ะ
คืออะไรลูก
อันนี้น่าจะเป็นขิงจ้ะ
ขิง ขิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องลูกเอ๊ะหรือจะไม่มีปูเลยนะวันนี้ ขอมือด้วยลูก
อันนี้แหละจ้ะ
อันนี้คือ
ปูเลยจ้ะ
ปูเลย กี่เปอร์เซ็นต์ลูกมั่นใจ
มั่นใจ99
99% ปูเลยถูกต้องลูก ถูกต้องลูกมันคล้ายๆกันหมดดูแว่นตาได้เลยลูกต่อไปผมขอชิมอ้าวลูกปิดตาอีกทีลูก ชิมนี่จะเป็นน้ำนะลูกเป็นของเหลวนะ เนี่ยเราดูอย่างเงี้ยถ้าไม่เปิดเผยว่าคืออะไรนี่เราไม่รู้เลยนะครับ
ไม่รู้อ่ะ ดูไม่ออกเลย
ท่านกรรมการครับเราอาจจะให้เขาชิมจากสิ่งที่เราไม่คุ้นก็ได้นะครับหรือสิ่งที่เราคุ้นก็ได้นะครับ
เอาที่ไม่คุ้นก่อนแล้วกันค่ะ
สิ่งนี้นะครับ รีมลูกขอมือลูก นี่เป็นแก้วนะลูกหนูต้องจับแบบว่าเขาเป็นแก้วโอเคจิบนะลูก นี่เขาดมด้วยแล้วชิมด้วยครับ
กอมก้อจ้ะ
กอมก้อคืออะไรลูก
กอมก้อเป็นสมุนไพรน้องพิมพ์ไม่แน่ใจว่าเป็นสมุนไพรก็แต่ว่าเป็นเครื่องปรุงทางภาคเหนือเหมือนกันจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับเมนูนั้น
ใช้ทำคาวหรือหวานหรือเป็นยาลูก
ได้เป็นของคาวเจ้า
ของคาวเหรอลูก
เจ้าเนี่ยกิน
ท่านการครับใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เก่งมากลูก
เคยเห็น
กันหมดเลยนะฮะ
ท่านผู้การครับ
รู้จักเลย
ผมว่า เราผสมดีกว่า
โอ้โห
ทีมงานครับมาครับ
โหด
จะขออนุญาตผสมนะลูก
เจ้า
ท่านผู้การครับชูนิ้วหน่อยครับอะไรผสมอะไรครับ เอานี่นะครับ กับอะไรครับ
ครับ กับนี่ก็ได้ฮะ
นี่กับนี่นะครับนี่กับนี่นะครับทีมงานครับโอเค นี่นะครับ ในสัดส่วนคร่าวๆเท่าๆกันนะครับ2ช้อนครับ ขอมือด้วยลูก มี น้ำ2ชนิดผสมกันอยู่ลูกคือน้ำของอะไรกับอะไร
มีขมิ้น
ขมิ้นถูกลูกเหลืออีก1ชนิดลูก โอ้ ดรีม หนูนี่คอแข็งเอาเรื่องนะลูก หนูหมดเลยนะลูก ยังไม่ได้ใช่ไหมลูกอยากให้เติมอีกสักหน่อยไหมอีกสักหน่อยนะอีกสักหน่อยนะ
เขากระหายอ่ะ
โอ้หนูนี่
ผมว่าเขาหิวหรืออะไรป่ะ
เนี่ยผมต้องผสมในสัดส่วนเท่ากันนะ
เออ
ดกหมดแก้วเลย
โอ้โหเล่นดกหมดแก้วเลย
หนูดกหมดแก้วเลยลูก อ่ะ
ใบบักกูดมันก็จะ
ขมิ้นกับ
ใบบักกูดจ้ะ
ถูกต้องครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาด
เปิดแว่นตาได้แล้วลูก